ยามเช้าของป่าไผ่เงียบ เหมือนโลกกำลังกลั้นลมหายใจ พี่กันลืมตาช้าๆ มองสายน้ำที่ไหลผ่านด้วยสีหน้าเรียบง่าย เหมือนคนที่ไม่ได้ต้องการจะเป็นอะไรอีกแล้ว แต่หน่องกลับเดินมาด้วยสีหน้าฮึกเหิม เหมือนกำลังจะประกาศอะไรสำคัญให้โลกฟัง เขานั่งลงอย่างมั่นใจข้างพี่กัน แล้วพูดขึ้นทันที พี่กัน เมื่อคืนผมนั่งสมาธิแล้วมันนิ่งมากครับ เหมือนไม่มีอะไรเหลือเลย ผมรู้สึกเหมือน โอ้โห ผมน่าจะเข้าใกล้บรรลุธรรมแล้วนะครับ พี่กันหันไปยิ้มอ่อนๆ ไม่ได้ตื่นเต้นไปกับเขา และไม่ปฏิเสธเขาด้วย พระเซ็นเดินออกมาพร้อมไม้เท้าในมือ มองทั้งสองด้วยสายตาที่นิ่งจนเหมือนน้ำที่หยุดไหล น้องรีบพูดต่อด้วยความตื่นเต้น พระอาจารย์ครับ ตอนนั้นมันสงบมากจริงๆ ไม่มีความคิดอะไรเลย ผมรู้สึกเหมือนผมหลุดพ้นแล้วครับ ผมน่าจะบรรลุธรรมแล้วใช่ไหมครับ พระอาจารย์ พระเซ็นหัวเราะเบาๆ เสียงคล้ายลมแตะใบไผ่ น้าหน่อง ถ้าเจ้าบรรลุจริง เหตุใดเจ้าจึงยังอยากประกาศมันเล่า หน่องชะงักไปทันที พี่กันยิ้มเบาๆ อย่างรู้ว่าพระเซ็นกำลังจะชี้แก่นลึกอะไรบางอย่าง พระเซ็นนั่งลงช้าๆ แล้วมองสายน้ำที่ไหลผ่าน น้าหน่อง สิ่งที่เจ้าพบเมื่อคืน คืออาการสงบ อาการนิ่ง อาการโล่ง แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ธรรม และไม่ใช่การบรรลุธรรม การบรรลุธรรมไม่มีอาการให้เก็บ ไม่มีร่องรอยให้จดจำ ไม่มีอะไรให้พูดถึง เพราะผู้ที่อยากเล่าหายไปแล้วหน่องก้มหน้าลงช้าๆ แต่พระอาจารย์ครับ มันดีมากนะครับ ผมรู้สึกว่าผมพิเศษขึ้น เหมือนเหนือกว่าเดิม พระเซ็นพูดเสียงนุ่มแต่คมราวกับดาบ นั่นแหละคือนิมิตของความไม่บรรลุธรรม ถ้าเจ้ารู้สึกพิเศษกว่าใคร เจ้ากำลังไกลจากธรรมแท้ยิ่งกว่าเดิม ผู้ที่บรรลุธรรมจริงกลับมาเป็นคนธรรมดา ธรรมดาจนไม่มีใครรู้ว่าบรรลุ คนที่ยังอยากเป็นพิเศษ คือคนที่ยังมีตัวอยู่ อย่างเหนียวแน่น พี่กันพยักหน้าเบาๆ พี่เคยหลงแบบที่หน่องเป็นค่ะ รู้สึกว่าสงบแล้วต้องรักษาไว้ ต้องทำให้คนเห็นว่า พี่ได้ธรรมะ แต่สุดท้ายพี่ก็หนักกว่าเดิม เพราะต้องแสดงตลอดเวลา พระเซ็นยิ้ม ถูกต้องพี่กัน ถ้าต้องแสดงแปลว่ายังไม่ใช่ ถ้าต้องรักษา แปลว่ายังไม่จริง ถ้ากลัวจะหาย แปลว่ามันไม่ใช่ธรรม เมื่อเจ้าบรรลุจริง เจ้าจะไม่ต้องเก็บอะไรไว้เลย เพราะไม่มีผู้ใดอยู่เพื่อเก็บ น้องค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาสั่นเล็กน้อย แล้วการบรรลุธรรมแท้จริง มันเป็นยังไงครับพระอาจารย์ พระเซ็นชี้ไปที่น้ำ กระแสน้ำไหลเหมือนเมื่อวาน ไม้ไผ่ไหวเหมือนเมื่อวาน ท้องฟ้าเหมือนเมื่อวาน แต่จิตที่ตื่นแล้วจะไม่ถูกอะไรลากไปอีก นั่นแหละคือการบรรลุธรรม เจ้ากลับมาเป็นคนธรรมดาที่ตื่นแล้ว เดิน กิน พูด ทำงาน เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ไม่มีผู้แบกตัวตนไปด้วย หน่องนิ่งไปนานมากเหมือนความจริงบางอย่างกระแทกเข้าเต็มแรง พระเซ็นพูดปิดท้ายเบาๆแต่หนักถึงใจ นะหน่อง เมื่อคืนเจ้าไม่ได้บรรลุธรรม เจ้าบรรลุแค่อาการ และอาการคือสิ่งที่ต้องปล่อย ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเก็บ ป่าไผ่เงียบลงทันที เหมือนโลกกำลังรอให้หน่องเข้าใจว่า เส้นทางธรรมไม่ได้พาไปเป็นผู้วิเศษ แต่พากลับมาเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ตื่นจริงๆ
ป่าไผ่ยังไหวตามลมอ่อนๆ เหมือนกำลังฟังบทสนทนาของทั้งสามอย่างเงียบงัน หน่องยังนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น สีหน้าครุ่นคิดเหมือนคนที่กำลังพยายาม จับอะไรบางอย่างที่มันเลื่อนผ่านไป เหมือนเงาน้ำ พี่กันมองหน่องด้วยความเอ็นดู เธอรู้ดีว่าหน่องกำลังเจอความจริงที่ยากที่สุดอันหนึ่งของเส้นทางธรรม ความจริงที่ไม่มีใครเตรียมใจมาก่อน หน่องถอนหายใจยาว พระอาจารย์ครับ ผมรู้สึกสับสนมากเลยครับ ผมคิดว่าที่ผมเจอเมื่อคืนมันสุดยอดมาก ผมนิ่งจนเหมือนไม่มีอะไร ผมนึกว่ามันคือสภาวะสูงสุดแล้ว แต่พระอาจารย์บอกว่ามันเป็นแค่อาการ แล้วผมจะรู้ได้ยังไงครับว่า อะไรคือธรรม อะไรคือแค่อาการ พระเซ็นยิ้มบางๆ ราวกับคำถามนี้เป็นคำถามของมนุษย์ทุกยุคทุกสมัย ง่ายมากนะหน่อง เจ้าดูได้จากสิ่งเดียวถ้าต้องพยายามรักษาไว้ แปลว่าไม่ใช่ธรรม ถ้าต้องระวังไม่ให้มันหาย แปลว่าเป็นเพียงอาการ ถ้ามันทำให้เจ้ารู้สึกเหนือกว่า แปลว่าเป็นเพียงความคิด ถ้ามันทำให้เจ้ารู้สึกอยากประกาศ แปลว่ายังเป็นตัวตนที่หิวการยอมรับ หน่องฟังแล้วก้มหน้าเหมือนกำลังโดนตัวเองเปิดโปง พี่กันพูดเบาๆ หน่อง พี่เคยติดสภาวะสงบเป็นปีเลยนะ ตอนนั้นพี่กลัวมันจะหาย พี่พยายามนั่งสมาธิให้ได้แบบเดิมทุกครั้ง แต่ยิ่งพยายาม มันยิ่งไม่กลับมา พระเซ็นมองพี่กันแล้วยิ้มบางๆ ราวกับคำถามนี้ เป็นคำถามของมนุษย์ทุกยุคทุกสมัย ดีแล้วที่มันไม่กลับมา เพราะถ้ามันกลับมา เจ้าจะติดในอาการนั้นไปเรื่อยๆ และหลงคิดว่าอาการสงบคือธรรม ทั้งที่ธรรมแท้ไม่ใช่อาการใดๆเลย ธรรมแท้คือการตื่น ไม่ใช่ความสงบชั่วคราว หน่องนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนถามเสียงแผ่วว่า แล้วเมื่อคืนที่ผมรู้สึกว่าไม่มีตัวผม นั่นคืออะไรครับพระอาจารย์ ผมรู้สึกดีมาก เหมือนโลกมันเบาไปหมด พระเซ็นตอบช้าๆ แต่ทุกคำเหมือนสายน้ำไหลเข้าหัวใจโดยตรง ความรู้สึกไม่มีตัวตนก็เป็นอาการ หน้าตามันเหมือนธรรม แต่มันไม่ใช่ธรรม เพราะมีผู้รู้สึกว่าตัวเองไม่มีตัวตน นั่นแปลว่ายังมีผู้รู้อยู่ และถ้ามีผู้รู้ก็คือยังมีผู้ที่ต้องหายไปอีกหนึ่งชั้น พี่กันหัวเราะเบาๆ ฟังดูงงนะหน่อง แต่มันจริงนะ ตอนที่พี่คิดว่าไม่มีกูก็ยังมีกูที่กำลังคิดอยู่นั่นแหละ หน่องหลุดหัวเราะออกมา แม้จะยังงง แสดงว่าเมื่อคืนผมยังมีกูแบบละเอียดอยู่ตลอดเลยใช่ไหมครับ พระอาจารย์ พระเซ็นพยักหน้าเบาๆว่า ใช่แล้วนะหน่อง อัตตาที่ละเอียดคืออัตตาที่อันตรายที่สุด เพราะมันซ่อนตัวอยู่ในสภาวะที่ดูเหมือนดี ดูเหมือนสงบ ดูเหมือนลึกซึ้ง แต่จริงๆแล้วมันคือภาระที่หนักกว่าเดิม เพราะเจ้าต้องคอยรักษามันตลอดเวลา เสียงลมไผ่พัดผ่านราวกับตอกย้ำคำพูดนั้น หน่องพูดเบาๆว่า ผมเพิ่งรู้เลยครับว่า สิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดเมื่อคืน คือสิ่งที่ผมควรปล่อยวางให้เร็วที่สุด พระเซ็นยิ้มด้วยความเมตตา ใช่แล้วผู้ที่บรรลุธรรมจริง จะไม่สนใจว่าจะบรรลุหรือไม่บรรลุ เพราะไม่มีผู้ที่จะบรรลุ ไม่มีผู้ที่จะรักษา ไม่มีผู้ที่จะอวด ไม่มีผู้ที่จะกอดสภาวะไว้ มีเพียงชีวิตที่ไหลไปตามธรรมชาติอย่างเบา และเรียบง่ายเหมือนน้ำตรงหน้า พี่กันเอามือแตะไหล่หนองเบาๆว่า ไม่เป็นไรนะหน่อง การรู้ว่าตัวเองยังหลง คือต้นทางของการตื่นจริงๆ พระเซ็นพูดทิ้งท้ายเป็นประโยคแรกของบทเรียนใหม่ อาการสงบทำให้เจ้าดูพิเศษ แต่การตื่นทำให้เจ้าเป็นธรรมดา คนที่อยากพิเศษจะไม่เคยเห็นธรรม คนที่ยอมเป็นธรรมดาจะเห็นธรรมได้เอง สายน้ำยังไหลเหมือนเดิม สายน้ำยังคงไหลอย่างสม่ำเสมอ ไม่มีจังหวะใดที่มันพยายามหยุดเพื่อให้ดูนิ่ง และไม่มีจังหวะใดที่มันพยายามเร่งเพื่อให้ดูแรง มันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน ไม่เคยแสดงบทบาทพิเศษใดๆเลย พระเซ็นมองสายน้ำอยู่นาน ก่อนจะหันกลับมามองหน่อง ที่ยังดูไม่มั่นใจระหว่างอาการที่ดีกับธรรมที่แท้ หน่องถอนหายใจอีกครั้ง พระอาจารย์ครับ ผมยังรู้สึกอยู่นะครับ ว่าที่ผมสงบเมื่อคืน มันดีมากจริงๆ ผมไม่อยากให้มันหายเลย ถ้าผมปล่อยวางไป ผมก็กลัวว่าจะไม่ได้กลับไปสู่สภาวะแบบนั้นอีก ผมควรทำยังไงครับ พระเซ็นยิ้มเบาๆ รอยยิ้มนั้นเหมือนกำลังจะเปิดประตูบานใหม่ให้หน่อง นาหน่อง สิ่งที่เจ้ากลัวจะหาย แปลว่ามันไม่ได้เป็นธรรม เพราะธรรมแท้ไม่มีอะไรให้หาย ไม่มีอะไรให้เก็บ และไม่มีอะไรให้รักษา พี่กันพูดเสริมอย่างเข้าใจลึกซึ้ง สภาวะสงบของพี่เมื่อก่อน พี่ก็กลัวมันหายเหมือนกันนะ แต่ตอนหลังพี่เห็นว่าที่เรากลัวมันไม่ใช่ธรรม แต่มันคือของเล่นทางจิตที่ทำให้เรารู้สึกพิเศษ พอรู้ทันเท่านั้นแหละ มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อีกต่อไปเลย หน่องเงียบ เหมือนคำว่าของเล่นทางจิตกระแทกเข้าไปตรงกลางใจ พระเซ็นลูบเคราช้าๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่ม แต่ลึกจนขนลุก ธรรมะไม่ใช่สภาวะที่ต้องรักษา ธรรมะคือสิ่งที่ยังอยู่ แม้ไม่มีสภาวะใดเหลืออยู่เลย เพราะธรรมแท้คือการรู้ว่าทุกสภาวะเกิดแล้วดับตามธรรมชาติ หน่องย่นคิ้ว แล้วถ้าผมไม่รู้สึกสงบอีกเลย แสดงว่าผมแย่ลงไหมครับ พระเซ็นหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นใสจนทำให้ป่าไผ่เหมือนสว่างขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่เลยนะหน่อง ถ้าเจ้าต้องการความสงบ เจ้ากำลังวิ่งไกลจากธรรมมากขึ้น เพราะธรรมแท้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอารมณ์สงบหรือไม่สงบ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเจ้ารู้เท่าทันผู้ที่อยากสงบหรือเปล่า พี่กันหันไปแตะน้ำที่ไหลเบาๆ เหมือนน้ำตรงนี้ค่ะ บางวันก็ใส บางวันก็ขุ่น บางวันคลื่นแรง บางวันนิ่ง แต่ทั้งหมดนี้คือน้ำเหมือนเดิม ธรรมะก็แบบนั้นค่ะ ไม่ใช่มีเฉพาะวันที่ใจสงบ พระเซ็นพยักหน้า ถูกต้อง ธรรมคือความจริงที่อยู่ก่อนสภาวะทั้งหลาย และอยู่แม้หลังจากสภาวะทั้งหลายดับไป ถ้าจิตเจ้าผูกกับสภาวะสงบ เจ้ายังไม่ได้เห็นธรรม แต่ถ้าจิตเจ้ารู้ว่าทุกสภาวะเป็นเพียงการเกิดขึ้นชั่วคราว เจ้ากำลังอยู่บนทางการตื่น หน่องเอามือแตะหัวตัวเองเบาๆ ผมเพิ่งรู้ว่าที่ผ่านมาผมไม่ได้อยากบรรลุธรรม ผมอยากมีอาการพิเศษมากกว่า พี่กันยิ้ม พี่เองก็เคยเป็น ทุกคนก็เคยเป็น เพราะอาการทำให้เรารู้สึกว่าเราได้อะไรบางอย่าง แต่ธรรมะแท้ไม่ใช่การได้ แต่มันคือการหมดความอยากได้ต่างหาก ป่าไผ่เงียบลงอีกครั้ง พระเซ็นพูดด้วยน้ำเสียงที่เหมือนกระซิบตรงหัวใจ
น้าหน่อง ธรรมะ ไม่ได้ทำให้เจ้าเป็นผู้วิเศษ แต่ทำให้เจ้ากลับไปเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ตื่นจริงๆต่างหาก ผู้ที่ยังอยากพิเศษจะไม่เคยเห็นความธรรมดา และผู้ที่ไม่เห็นความธรรมดา จะไม่เห็นธรรมเลยสักนิดเดียว ในความเงียบหน่องเหมือนเข้าใจอะไรบางอย่างลึกขึ้น ไม่ใช่ความสงบแบบเมื่อคืน แต่เป็นความจริงที่ไม่ต้องใช้ความพิเศษใดๆมารองรับ และนี่คือสัญญาณว่าเขากำลังเข้าใกล้ธรรมจริงมากกว่าที่เขาเคยคิด
เสียงลมในป่าไผ่เริ่มหนักขึ้นเล็กน้อย เหมือนกำลังช่วยพัดพาอาการทั้งหมดออกไปจากใจของหน่อง ปรากฏเป็นความเงียบที่ลึกขึ้นและชัดขึ้นในทุกลมหายใจ ทั้งสามคนนั่งมองสายน้ำที่ไหลผ่าน เหมือนกำลังถูกสอนโดยธรรมชาติที่ไม่ต้องใช้คำพูด พี่กันนั่งกอดเข่าเบาๆ มองหน่องที่ยังคิดไม่หยุด แต่สีหน้าเริ่มเปลี่ยนจากความใจผิดๆ กลายเป็นความซื่อตรงต่อใจตัวเองหน่องพูดขึ้นเสียงอ่อนกว่าเดิมมาก พระอาจารย์ครับ ผมเพิ่งเข้าใจเลยว่าที่ผมอยากให้สภาวะเมื่อคืน กลับมาเพราะผมอยากรู้สึกดี อยากรู้สึกว่าผมพิเศษขึ้นกว่าคนอื่น ผมอยากมีอะไรที่คนอื่นไม่มี ผมอยากเป็นคนที่บรรลุให้ได้ พอพูดออกมาตรงๆมันเหนื่อยมากเลยครับ พระเซนหันมามองเขา ใบหน้าเต็มไปด้วยความเมตตาที่ไม่ตัดสินน้าหน่อง เจ้ากำลังเริ่มเห็นตัวตนที่หลบซ่อนอยู่ลึกที่สุด ตัวตนที่อยากดี ตัวตนที่อยากสงบ ตัวตนที่อยากพิเศษ ตัวตนที่อยากบรรลุ เมื่อเจ้าเริ่มเห็นมัน นั่นแหละคือจุดที่ใกล้ธรรมที่สุด แม้จะยังไม่บรรลุ แต่เจ้าเริ่มซื่อสัตย์ต่อความจริง นั่นสำคัญกว่าอาการเมื่อคืนเป็นร้อยเท่า พี่กันหันมายิ้มให้หน่องอย่างอบอุ่น พี่รู้ไหมหน่อง พี่เคยอยู่ในช่วงที่คิดว่าตัวเองต้องนิ่ง ต้องสงบ ต้องมีอาการแบบคนบรรลุ พออารมณ์ไม่เหมือนเดิม พี่ก็โทษตัวเองว่าเดินพลาด ทั้งที่จริงมันเป็นแค่ธรรมชาติของจิต พี่พยายามเป็นผู้รู้ แต่จริงๆพี่ยังเป็นผู้กลัวจะไม่พิเศษ หน่องหัวเราะเบาๆ ทั้งอายตัวเองและรู้สึกเบาขึ้น ใช่ครับพี่กัน ผมก็กลัวจะไม่พิเศษ ผมอยากให้พระอาจารย์มองว่าผมเก่ง อยากให้พี่กันเห็นว่าผมพัฒนา อยากให้คนอื่นคิดว่าผมบรรลุแล้ว ทั้งหมดนี้มันหนักและเหนื่อยมากจริงๆ ผมเพิ่งรู้ว่าผมกำลังสร้างตัวเองให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว พระเซนชี้ไปที่ผิวน้ำ ดูสายน้ำสิน้าหน่อง มันไหลของมันอย่างนี้ทุกวัน ไม่มีวันทำตัวให้พิเศษ ไม่มีวันอยากนิ่งกว่าปกติ ไม่มีวันแสดงว่าตัวเองบริสุทธิ์กว่าใคร แต่เพราะมันไม่พยายามจะเป็นอะไร มันจึงบริสุทธิ์โดยธรรมชาติ ลมพัดลงมาจนเกิดระลอกน้ำเล็กๆ หน่องก้มมองแล้วพูดเบาๆ งั้น ความธรรมดา คือสิ่งที่ผมวิ่งหนีมาตลอดใช่ไหมครับ พระเซ็นยิ้ม ใช่นะหน่อง ผู้คนมักคิดว่าการบรรลุธรรมต้องมีอะไรพิเศษ แต่ธรรมะแท้คือการเห็นความธรรมดาโดยไม่หนี ไม่ปฏิเสธ ไม่เติมแต่ง ความธรรมดาที่เจ้าเคยดูถูกนี่แหละ คือประตูของการตื่น พี่กันพูดเสริมอย่างลึกซึ้ง พี่ใช้เวลานานมากกว่าจะยอมรับว่า ความธรรมดานี่แหละคือธรรมะ ไม่ใช่ลมหายใจนิ่ง ไม่ใช่อารมณ์ว่าง ไม่ใช่สภาวะแปลกๆ แต่คือการอยู่กับสิ่งที่เกิดตรงหน้าอย่างไม่หนี อย่างไม่เติม และไม่อยากเป็นอะไรเพิ่มอีก หน่องนิ่งไปนาน เหมือนกำลังฟังเสียงของหัวใจตัวเองที่พูดครั้งแรกในชีวิต พระอาจารย์ครับ งั้นแปลว่า ผมไม่ได้ต้องเป็นผู้วิเศษ แต่ต้องยอมเป็นคนธรรมดาให้ได้ก่อนใช่ไหมครับ พระเซ็นตอบทันทีด้วยน้ำเสียงที่เหมือนน้ำหนักลงไปบนหัวใจตรงกลาง ใช่แล้วนะหน่อง คนที่เห็นธรรมคือคนที่ยอมเป็นธรรมดาได้อย่างสมบูรณ์ ผู้ที่ยังอยากโดดเด่นจะไม่เห็นความจริงเลย เพราะความจริงเรียบง่าย จนคนที่อยากพิเศษมองข้ามมันไปตลอดชีวิต หน่องเงยหน้ามองท้องฟ้าเหมือนเพิ่งเห็นมันเป็นครั้งแรก ผมเข้าใจแล้วครับพระอาจารย์ สภาวะเมื่อคืนมันทำให้ผมรู้สึกใหญ่ขึ้น แต่ตอนนี้ความจริงทำให้ผมเล็กลง และแปลกมากครับ
ลมบ่ายพัดแผ่วลง ราวกับโลกทั้งใบกำลังชวนให้ทั้งสามนั่งนิ่งอยู่กับความจริงที่ไม่ต้องตีความ ผิวน้ำสะท้อนภาพของพี่กันหน่องและพระเซ็นอย่างเรียบง่าย ไม่มีเงาไหนพยายามเป็นอะไร ไม่มีน้ำตรงไหนอยากนิ่งกว่าปกติ ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ และนี่เองคือบทสรุปของ อี พี ทั้งหมดในวันนี้ หน่องนั่งมองเงาตัวเองที่สั่นไหวตามกระแสน้ำ เขายิ้มเล็กน้อย เป็นรอยยิ้มที่ไม่มีความทะนง ไม่มีความอยากพิเศษ และไม่มีความกังวลเหมือนก่อน นั่นทำให้พระเซ็นมองเขาด้วยสายตาที่พอใจอย่างเงียบๆหน่องพูดช้าๆ เหมือนกำลังพูดความจริงจากก้นบึงหัวใจเป็นครั้งแรก
พระอาจารย์ครับ ผมเพิ่งรู้เลยครับว่าผมไม่ได้อยากบรรลุธรรม ผมอยากรู้สึกว่าตัวเองพิเศษ อยากมีอะไรเหนือคนอื่น แต่อาการเหล่านั้นมันหลอกผม พอผมวิ่งตามมัน ผมก็เหนื่อยและกลัวตลอดเวลา วันนี้ผมเห็นแล้วครับว่า ความธรรมดานี่แหละ คือสิ่งที่ผมหนีมาตลอด พระเซ็นพยักหน้าอย่างสงบ ใช่แล้วนั่นหน่อง ผู้คนมากมายหลงอาการพิเศษที่เกิดขึ้นชั่วคราว แล้วเข้าใจว่าคือธรรม ทั้งที่มันเป็นเพียงเงาของธรรม เหมือนเงาในน้ำ ขยับง่าย หายง่าย เปลี่ยนง่าย และไม่เคยเป็นของจริง ความจริงไม่ปรากฏผ่านอาการ แต่ปรากฏเมื่อไม่มีอาการใดๆให้ยึดอีกต่อไป พี่กันยิ้มอ่อนๆ หน่องรู้ไหม เมื่อพี่เลิกอยากพิเศษ พี่ได้เห็นสิ่งธรรมดาที่ลึกจนไม่ต้องใช้คำอธิบาย พี่ไม่ต้องรู้สึกสงบ ไม่ต้องรู้สึกนิ่ง ไม่ต้องรู้สึกดีอะไรเลย แต่พี่กลับอยู่กับชีวิตได้อย่างเบา ไม่ต้องแสดง ไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องรักษาอะไรไว้เลย พระเซ็นพูดต่อช้าๆ เหมือนปิดประตูเรื่องนี้ให้เรียบร้อย ผู้ที่บรรลุธรรมจริงจะไม่รู้สึกว่าบรรลุอะไร เพราะผู้รู้สึกไม่มีตัวตนอยู่แล้ว ผู้ที่ยังรู้สึกว่าตัวเองได้ทำยังติดอยู่ในอัตตาที่ละเอียดที่สุด เมื่อไม่มีผู้ได้ ไม่มีผู้เสีย ไม่มีผู้พิเศษ ไม่มีผู้ต่ำต้อย เหลือเพียงชีวิตที่เป็นธรรมดาอย่างสมบูรณ์ นั่นแหละคือธรรมะแท้ ลมพัดผ่านป่าไผ่อีกครั้ง เหมือนกำลังลูบไล้ใจหน่องที่กำลังคลายลงทีละชั้น หน่องพูดเบาๆ ผมรู้สึกว่า ผมไม่ต้องเป็นอะไรแล้วครับพระอาจารย์ แค่เป็นคนธรรมดาที่รู้อยู่กับปัจจุบันก็พอแล้ว พระเซ็นยิ้มกว้างขึ้นอย่างอ่อนโยน นั่นแหละนะหน่อง เจ้ากำลังเดินออกจากเงา และเริ่มเห็นน้ำจริงๆแล้ว พี่กันมองท้องฟ้าแล้วพูดปิดบทอย่างลึกซึ้ง ธรรมะแท้ไม่ใช่การเป็นผู้วิเศษ แต่คือการเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ตื่นจริงๆ พระเซ็นกล่าวปิดท้ายราวกับค้อนเคาะตรงกลางใจของผู้ฟังทุกคน เมื่อไม่มีคนที่ต้องบรรลุ ไม่มีสิ่งที่ต้องได้ ไม่มีอาการที่ต้องรักษา เหลือเพียงความธรรมดาที่บริสุทธิ์ ตรงนั้นแหละ คือที่ที่ธรรมะอยู่ ป่าไผ่กลับมาเงียบอีกครั้ง เงียบแบบที่ไม่ต้องเสริม ไม่ต้องแต่ง ไม่ต้องพิเศษ และในความเงียบนั้น หน่องไม่ได้บรรลุธรรม แต่เขาตื่นมากขึ้นอีกหนึ่งก้าว อย่างธรรมดาที่สุด และจริงที่สุด